สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ของอูดิต วันนี้น้องไมค์อูดิตอยู่กับ
ครับผมเอ็มอูดิตครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก ๆ จะมาเล่าให้ฟัง เรื่องที่หลายคนในวงการโดรนเกษตรเจอ แต่มักไม่ค่อยมีใครพูดออกมาเต็ม
นั่นก็คือทำไมหลายคนเข้ามาแล้วเจ๊ง
ๆ ไม่ได้ว่าตลาดมันเล็กเกินไปนะครับ แต่เป็นเพราะสมการที่หลายคนมองไม่ออก ลองนึกภาพง่าย ๆ ครับ ประเทศไทยมีพื้นที่เกษตรอยู่ 1 ล้านไร่ แล้วก็มีโดรนทั้งหมด 10,000 ลำ
ถ้าเฉลี่ยกันง่าย ๆ เลย ก็เท่ากับว่า 1 ลำได้ทำงาน100ไร่
ใช่ครับ ถึงแม้จะใช้โดรนเล็ก บรรทุกน้ำยาแค่ 10 ลิตรต่อเที่ยว ฉีดพ่นได้ช้า แต่ทุกคนก็ยังแบ่งกันทำ พออยู่พอกิน
มันเป็นสมดุลที่ไม่ได้สวยหรู แต่ก็ไม่ได้เลวร้าย ทุกลำยังมีที่ยืนจริงไหมคะ
ใช่ครับ แต่แล้วเทคโนโลยีใหม่ก็มาครับ โดรนใหญ่ขึ้น ถือถังได้100 ลิตร ทำงานได้เร็วกว่า เยอะกว่า
แล้วปัญหาก็ตามมาทันที เพราะโดรนใหญ่รับงานแทนโดรนเล็กได้เป็น10 10ลำ
ถูกต้องครับ สมมุติมีคนแค่100คน เปลี่ยนมาใช้โดรนใหญ่ แค่นั้นโดรนเล็กหลายร้อยลำก็ถูกแย่งงานทันที
เพราะโดรนใหญ่ทำงานเสร็จเร็วกว่า แถมบางทียังหั่นราคาลงอีก เพื่อดึงงานเข้ามาอยู่ในมือ
ทีนี้คนที่ยังใช้โดรนเล็ก พอเห็นแบบนี้เขาคิดยังไงรู้ไหมครับ
ก็คงคิดว่าถ้าไม่ตามกระแสก็จะไม่มีงาน เลยต้องกัดฟันกู้เงิน ซื้อโดรนใหญ่ตามคนอื่น
ใช่ครับ ฟังดูเหมือนแก้ปัญหา แต่จริง ๆ แล้วกำลังสร้างปัญหาใหม่
เพราะพอโดรนเล็กแปลงร่างเป็นโดรนใหญ่เพิ่ม งานที่มีอยู่เท่าเดิม ก็ต้องถูกแบ่งด้วยเครื่องที่ทำงานเร็วกว่าเดิมหลายเท่า
สุดท้ายมันก็จะเหลืองานให้ต่อหัว น้อยลงเรื่อย
สิ่งที่เกิดขึ้นจริง ๆ แล้ว ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเปลี่ยนเป็นโดรนใหญ่หมดนะคะ แต่ภาพที่เห็นคือ โดรนเล็กบางลำจอดนิ่ง เพราะไม่มีใครจ้าง บางคนทนไม่ไหว ขายเครื่องทิ้ง เดินออกจากวงการ และบางคนก็กู้หนี้ยืมสิน ซื้อโดรนใหญ่ตามกระแส
แต่สุดท้ายคนที่ซื้อโดรนใหญ่ก็ไม่ได้สบายขึ้น เพราะต้องไปแย่งงานกับกลุ่มโดรนใหญ่ด้วยกันเอง
ถูกต้องค่ะ งาน1 ล้านไร่เท่าเดิม แต่จำนวนโดรนใหญ่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มันก็ต้องแข่งกันหั่นราคาแย่งลูกค้ากันจนเหนื่อย
ผลลัพธ์ก็คือ รายได้กลับน้อยลง ทั้งๆที่ลงทุนสูงขึ้น หนี้สินมากขึ้น
นี่เลยค่ะ คือวงจรที่ทำให้หลายคนเจ๊ง ไม่ใช่เพราะเขาไม่เก่ง แต่เพราะเขามองข้ามสมการง่ายๆ พื้นที่เท่าเดิม แต่เครื่องใหญ่ขึ้น สุดท้ายก็ชนกันเองในสนามเล็ก
บทเรียนคือ ก่อนจะวิ่งตามเทคโนโลยี ต้องถามให้ชัดก่อนว่า สนามที่เราจะเล่น มันขยายจริงหรือเปล่า ไม่งั้นต่อให้คุณถือเครื่องใหญ่แค่ไหน สุดท้ายก็ไปไม่รอดเหมือนกัน
นี่แหละค่ะ วงจรที่ทำให้หลายคนเหนื่อย เจ็บตัว และบางคนถึงขั้นเจ๊ง
สิ่งที่เราอยากจะชวนคิดก็คือ การตัดสินใจเรื่องการลงทุน ไม่ใช่แค่ตามกระแส หรือกลัวจะตกขบวน แต่ต้องมองภาพรวมและประเมินกำลังตัวเองให้ดี
วันนี้ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพชัดๆว่า เบื้องหลังคนที่เจ๊ง มันไม่ได้อยู่ที่เครื่องนะคะ แต่มันอยู่ที่สมการ
ฝากไว้ให้คิดค่ะ ใครที่กำลังจะเข้ามาในวงการ หรือกำลังตัดสินใจเปลี่ยนเครื่อง ลองหยุดคิด แล้วถามสมการให้ชัดก่อน
และสำหรับคลิปนี้ พวกเรา อูดิต มิตรคู่กายนักบินโดรนเกษตรทั่วไทย ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ